ค่ะ
อืมโหข้าวมาหั่นแซ่บเลย เข้ามาสิจะ
เข้าเสีย
ฮะ
อยู่ในคลิป สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำฟันค่ะ ที่คลินิกคุณหมอโมหันนะคะ ดูสิคะบรรยากาศเหมือนในถ้ำเลย เหมือนเรามาท่องเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้นั่งรอคุณหมอเพื่อจะเช็คฟันอยู่นะคะ แล้วก็ ตอนแรกเราจะไม่รอ แต่เราเห็นบรรยากาศแล้วเราไม่อยากออกไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำฟันก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ อุบลราชธานีค่ะคลินิกคุณหมอโมหันนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นคลินิกแบบนี้นะคะ
บรรยากาศของตอนคุณหมอทำฟันคุณหมอทำยังไงมั่งนะ
ธรรมชาติ ถ้าคุณหมอทำฟันคุณหมอก็จะบางวันที่ทำคอนเทนต์คุณหมอก็จะแต่งชุดเป็นหมอลำนะคะพระเอกหมอลำแล้วก็คุณหมอร้องเพลงเพราะมาก
ในคลิป
แล้วก็พยาบาลต่างๆ นี่ก็จะแต่ง ชุดไทยนะคะ หลังจากทำฟันเสร็จ ทางพยาบาลก็จะลำนะคะคุณหมอก็จะร้องเพลงกล่อมลูกค้า ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะส่วัสดีค่ะ
สวัสดีคะ